ตรงนี้ฟรีทุกคน ตรงนี้ฟรีค่ะ gratis ฟรี เป็น ที่รอง แก้วรองจานเนาะ แล้วก็เป็นจานขนม เอาไปได้นะคะ อันนี้ฟรีเลย ใครไม่มีเอาไปได้เลย มีแก้ว คนเขาคงเอาไปเยอะแล้ว เหลือแค่นี้เองนะ นี่ก็ฟรีเหมือนกัน ตรงนี้ก็ฟรีนะทุกคน มีหนังสือนะคะ มีหนังสือเด็กนิทาน หนังสือนิทาน แล้วก็มีวิดีโอ ดี วี ดี มีหนังสือนิทาน โอ้โห อ้าวสนุกใหญ่เลย ตีปังปังปังหนุกใหญ่เลย
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็น Ep สอง ของ วันทิ้งขยะแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี แรกด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ไปทิ้งขยะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็ พาทุกคนนะคะมาที่ร้านขายของมือสองนะคะ ค่ะ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็น เชลที่เขาขายแก้วค่ะทุกคน หนึ่งโครนเท่านั้นนะคะ หนึ่งโครนเท่ากับ ห้า บาทของไทยเราค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแก้วเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วไวน์ แก้วเบียร์นะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นแก้วเบียร์ค่ะทุกคน หรือว่าแก้วพวกช็อตเล็กๆนะคะ แก้วแชมเปญ ตรงนี้เป็นแก้วเบียร์ค่ะ ในข้างล่างค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ถัดมาทางนี้ก็จะเป็น เรียกว่าถ้วยเล็กๆนะคะ เหมือนกับที่บ้านเราที่ใส่ลอดช่องค่ะ คุณแม่เห็นก็ <laughs> คิดถึงลอดช่องไทยค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับคนเดนมาร์กนะคะ ก็จะนิยมพวก แก้วหรือว่าเป็นเซรามิกนะคะซะส่วนมากนะคะ จะไม่นิยมที่เป็น เขาเรียกว่าพลาสติก หรือว่าเป็น ทัพเปอร์แวร์นะคะ ทัพเปอร์แวร์ก็ก็จะมีใช้บ้างค่ะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าเซรามิกนะคะ ที่นี่ใช้เซรามิก เยอะเลยค่ะ เพราะว่า เวลาล้างจานที่นี่นะคะ แทบทุกครัวเรือนนะคะ ก็จะมีเครื่องล้างจานค่ะทุกคน เจ้าเครื่องล้างจานเขาก็จะ ทำงานได้ดีกับพวก เอ่อเซรามิกค่ะ แต่ก็ล้างได้นะคะ เครื่องล้างจานที่ โดยทั่วไปก็ล้างทัพเปอร์แวร์ได้ค่ะ แต่ว่าคนเดนมาร์กก็จะนิยมใช้ เซรามิกเพราะว่าจะปลอดภัยมากกว่าทัพเปอร์แวร์ค่ะทุกคน ค่ะถ้าใครได้ติดตามครอบครัวทองเอกนะคะ หลายๆคลิปนะคะ คุณแม่ก็จะพาไปดูหลากหลายนะคะ ไปดูร้านมือสองนะคะ หลากหลายนะคะ ก็ จะมีสินค้าคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายแตกต่างกันออกไปค่ะ บางร้านก็น้อย บางร้านก็เยอะนะคะ บางร้านก็มี สากกระเบือยันเรือรบประมาณนั้นค่ะ อันนี้จะเป็นร้านที่อยู่ข้างๆกับบริเวณทิ้งขยะค่ะทุกคน เขาก็จะนำสิ่งของพวกนี้มาบริจาคค่ะ แล้วก็ทางรัฐก็มาจัดจำหน่าย แล้วก็เอาเงินเข้ารัฐเพื่อไปบริหารประเทศต่อไปค่ะทุกคน ค่ะสินค้าเหล่านี้ก็มีทั้งแอนทิคนะคะ เป็นสินค้าที่ อายุมากนะคะ แล้วก็ นำมาจำหน่ายนะคะ หรือว่า ของที่สมัยใหม่ๆก็มีนะคะ ก็นำมาจำหน่ายเหมือนกัน ก็ปะปนกันไปค่ะ อย่างเช่นรูปภาพนี้ก็ ดูลักษณะก็เก่าแก่เหมือนกันค่ะ ค่ะ มาทางนี้นะคะ ก็ทองเอกก็ เดินนำหน้าไปแล้วค่ะทุกคน ทองเอกชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มาเห็นของเยอะนะคะ ละลานตาไปหมด
Kom, kom nu. Nej, prøv at se.
ร้านนี้อลังการกับผ้าพันคอหลากสีค่ะทุกคน คุณแม่ก็ คิดถึง ต้นไม้ใหญ่ๆที่บ้านเราค่ะ ที่มีผ้าแพรนะคะ ที่มีผ้าแพรหลากสีค่ะ ทุกคน ก็ไม่รู้คิดไปได้ไงนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือเห็นแล้วมันเยอะมากแล้วหลากสีอะค่ะ ค่ะถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงค่ะ เสื้อผ้าเด็กผู้หญิงส่วนมากก็จะเป็นสีชมพูสีแดงนะคะ ทุกคน ถัดมาทางนี้ก็เป็นเน็กไทหลากหลายเลยค่ะ หลากหลายสีมาก คุณพ่อก็ ลองหมวกค่ะ ลองหลายใบมาก เป็นคนชอบหมวกค่ะคุณพ่อ ทองเอกก็ได้มาหนึ่งใบค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ หน้าตาเริ่มง่วงแล้วค่ะ ขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ ค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจครอบครัวทองเอกมาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อว่าจะไม่ได้พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะ รับรองนะคะว่า ครอบครัวทองเอกจะหาคลิปดีๆนะคะ สนุกๆนะคะ คลิปที่น่าสนใจนะคะ เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาฝากทุกคนในโอกาสต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ